ประเพณีนิยมอย่างหนึ่งในหมู่กษัตริย์ยุโรปคือการประดับเครื่องหมายแสดงพระเกียรติยศที่ฉลองพระองค์รัชกาลที่ 4 จึงมีพระราชดำริให้สร้างเครื่องหมายเช่นเดียวกันนั้นในรูปแบบไทยโดยประยุกต์จากเครื่องประดับมงคลเช่นพลอย9ชนิดหรือตราประทับหนังสือราชการเรียกว่าดาราดาราไอราพตเครื่องต้นคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดวงแรกที่โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นทรงนำแบบอย่างมาจากลวดลายตราพระราชลัญจกรไอราพตซึ่งถือเป็นครั้งแรกในไทยและเอเชียที่มีการสร้างเครื่องราชประดับบนเสื้อผ้าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่โปรดเกล้านี้เป็นเครื่องประดับความดีที่มอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองผู้ใดได้ครอบครองย่อมถือเป็นเกียรติอย่างสูงส่งและเป็นความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดและนี่คือกว่าจะเป็นไทย